นอกจากนี้ที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ยังเห็นชอบปรับปรุงข้อกฎหมายเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกการประกอบธุรกิจการชำระค่าธรรมเนียมแทนการยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทุก ห้า ปีของธุรกิจนะครับรวมถึงอนุมัติหลักการยกเว้นภาษีเพื่อสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ครับ นอกจากร่างพรบธุรกิจสถานบันเทิงหรือว่า Entertainment Complex ที่ครม.เห็นชอบแล้วครม.ยังเห็นชอบปรับปรุงข้อกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกการประกอบธุรกิจ Ease of Doing ที่การส่งเสริมการประกอบธุรกิจพัฒนาระบบการอนุญาตหลักหรือว่า Super License ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ผลักดันพลังงานสะอาดครับ นอกจากนี้ยังเห็นชอบเรื่องการชำระค่าธรรมเนียมแทนการยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทุก ห้า ปีของธุรกิจโรงแรมแล้วก็จะตั้งศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service สำหรับการขออนุญาตผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จากเดิมที่ต้องยื่นขออย่างน้อย หก หน่วยงานด้วยกัน รวมถึงอนุมัติหลักการยกเว้นภาษีเพื่อสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ทั้งรถโดยสารและรถบรรทุกให้บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ สอง เท่ากับรถที่ผลิตและประกอบในไทยและ หนึ่งจุดห้า เท่าสำหรับรถที่ประกอบสำเร็จรูปและก็นำเข้ามาทั้งคันครับ นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเอกสารรายการประเพณีลอยกระทงในประเทศไทยเพื่อเสนอเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกแล้วก็เห็นชอบให้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเป็นผู้ลงนามในเอกสารดังกล่าว ทางนี้ปัจจุบันประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในบัญชีรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้คริสตศักราช สองพันสาม องค์การทางการศึกษานะครับวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกจำนวน หก รายการได้แก่โขนครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นวดไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โนราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สงกรานต์ในประเทศไทยนะ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเคบายาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอ่ะรอดูต่อไปนะครับสำหรับลอยกระทงบ้านเรา
ครับก็ขอให้ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเรื่องของลอยกระทงแล้วกันนะครับที่จะได้รับการยกย่องของยูเนสโกครับ
ครับ ครับ